สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในรายการ Let's Get Global เรื่องเล่าเคล้าความรู้นะคะ รายการที่จะชวนทุกท่านมาพูดคุยเรื่องนโยบายและความร่วมมือระหว่างประเทศที่สภาพัฒน์กำลังทำอยู่ค่ะ เปิดมาปีนี้นะคะ 2568 ประเด็นร้อนแรงยังคงอยู่ที่เศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วทุกท่านเชื่อไหมคะว่า 3 สิ่งนี้เนี่ยมันเชื่อมโยงกันอย่างมีนัยยะสำคัญ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ปัญหาใกล้ตัวเราที่สุดเลยในตอนนี้นะคะ คือปัญหา PM 2.5 ค่ะ เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะคะ แล้วพอคนเราป่วยบางคนต้องหยุดงานนะคะ ก็มีภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วส่งผลปัญหาต่อการเงินของตัวเอง แล้วก็กระทบต่อภาพรวมทางเศรษฐกิจและสังคมในที่สุดค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในร้อยในพันตัวอย่างปัญหาทางเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันค่ะ แน่นอนว่าภาครัฐของเราอย่างสภาพัฒน์ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ ในการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนค่ะ เรานะคะได้ริเริ่มโครงการ Thailand Green Incubator ซึ่งดำเนินการร่วมกับธนาคารพัฒนาเอเชีย Asian Development Bank หรือว่า ADB นะคะ ซึ่งเขาขนานนามตัวเองว่าเป็น Climate Bank ด้วยนะ เพื่อนำเอาองค์ความรู้นวัตกรรม และก็เครื่องมือต่างๆนะคะ มาช่วยแก้ไขปัญหาและพัฒนาประเทศไทยของเราค่ะ และผู้ที่จะมาเล่าเรื่องราวในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับจ๊ะจ๋าค่ะจ๊ะจ๋าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้จ๊ะจ๋าแนะนำตัวเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะจ้าจ๋านะคะ พรจิราเพ็ญพาสนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ กองยุทธศาสตร์และประสานความร่วมมือระหว่างประเทศสภาพัฒน์ค่ะ
ค่ะจ๊ะจ๋าก็คือเป็นผู้รับผิดชอบหลักเนาะที่ดูเรื่องของ ADB นะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของโครงการ Thailand Green Incubator เนี่ย เผื่อท่านผู้ชมบางท่านนะคะ อาจจะยังไม่คุ้นเคยว่า ADB คือธนาคารอะไรนะคะ จะให้จ๊ะจ๋าช่วยอธิบายนิดนึงว่า ADB เนี่ยเขาเป็นธนาคารอะไรนะคะ แล้วก็มีความแตกต่างจากธนาคารอื่นๆยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ ADB นะคะ เป็นสถาบันการเงินระหว่างประเทศที่ก่อตั้งขึ้นในปี พศ 2509 ปัจจุบันมีสมาชิกมากกว่า 69 ประเทศนะคะ มีเป้าหมายหลักในการพัฒนาภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกให้เจริญรุ่งเรือง ครอบคลุมทุกภาคส่วน ยืดหยุ่น และยั่งยืน ในขณะเดียวกันก็ยังคงพยายามจะขจัดปัญหาความยากจนค่ะ โดยโครงการที่ ADB มีส่วนร่วมเนี่ยก็ครอบคลุมตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐาน การเติบโตทางเศรษฐกิจ พลังงาน ไปจนถึงสวัสดิการสังคม และความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ โดย ADB เนี่ยก็จะทำการสนับสนุนประเทศต่างๆ ผ่านการให้เงินกู้ เงินช่วยเหลือ แล้วก็ความช่วยเหลือทางวิชาการค่ะ แล้วก็อย่างที่พี่มิมได้พูดไปในตอนแรกนะคะ ปัจจุบันเนี่ย ADB ก็นิยามตัวเองว่าเป็น Climate Bank หรือธนาคารเพื่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ โดยมุ่งมั่นที่จะเพิ่มการสนับสนุนทางการเงิน และนำเสนอนวัตกรรมเพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวในภูมิภาคค่ะ
งั้นแสดงว่า ADB เนี่ยก็คือไม่ใช่ธนาคารธรรมดาทั่วไปนะคะ แต่ว่าเขาว่าคือสถาบันการเงินระหว่างประเทศเนาะที่มีเป้าหมายหลักในการส่งเสริมแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกซึ่งรวมถึงประเทศไทยของเราด้วยนะคะ งั้นเรามาต่อกันเลยที่คำถามถัดไปนะคะ แล้วว่า ADB กับสภาพัฒน์เนี่ยเรามาทำความร่วมมือกันได้ยังไงคะ
ค่ะ ก็ ADB นะคะ มีบทบาทในการสนับสนุนประเทศต่างๆ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างที่ได้กล่าวไปนะคะ ส่วนสภาพัฒน์ของเราเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักของประเทศที่ทำหน้าที่พัฒนาและวางแผนนโยบายเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ดังนั้นโครงการ Thailand Green Incubator เนี่ยจึงเกิดขึ้นมาจากเป้าหมายร่วมกันของทั้งสองหน่วยงานนะคะ ที่ต้องการสนับสนุนการพัฒนาที่ยั่งยืนในประเทศไทยนั่นเองค่ะ แม้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะมีความก้าวหน้าอย่างมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะคะ แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเรายังคงพบกับความท้าทายอีกจำนวนมาก สภาพัฒน์จึงได้นำความร่วมมือระหว่างประเทศกับ ADB มาเพื่อเติมเต็มช่องว่างในการเข้าถึงความรู้และนวัตกรรม โดยให้ ADB เนี่ยนำความเชี่ยวชาญมาส่งเสริมการดำเนินงานของหน่วยงานไทย ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่สภาพัฒน์ที่เดียวนะคะ แต่ยังครอบคลุมถึงหน่วยงานอื่นๆด้วย ตามประเด็นที่ไทยให้ความสำคัญ หรือประเด็นที่ ADB มีความเชี่ยวชาญ โดยความเชี่ยวชาญและความรู้ระดับภูมิภาคของ ADB เนี่ยจะช่วยให้การเติบโตของไทยมีความยั่งยืนในระยะยาว และสามารถรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ดังนั้นเราอาจเรียกได้ว่าโครงการนี้เป็นการผนึกกำลังความรู้ในระดับประเทศและระดับภูมิภาค เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ยั่งยืนและเป็นประโยชน์ต่อคนไทยทุกคนค่ะ
ดูเป็นโครงการที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพมากเลยนะคะ แล้วก็ดูจะเป็นความหวังของประเทศไทยด้วยเนาะในการขับเคลื่อนการพัฒนาที่ยั่งยืนแบบทุกมิติเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวให้จ๋าจ๋าเนี่ยอธิบายเพิ่มเติมดีกว่าค่ะว่า แล้วภาพรวมของโครงการ Thailand Green Incubator เนี่ยเป็นยังไงนะคะ มันคือโครงการอะไร
ค่ะ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนนะคะว่าโครงการ Thailand Green Incubator เนี่ยอยู่ภายใต้ความช่วยเหลือทางวิชาการของ ADB ที่มอบให้กับไทยนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่า TA โครงการชื่อว่า The Kingdom of Thailand Strengthening the Biocircular Green Economy ค่ะ โดย TA นี้เนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเตรียมความพร้อมในการรับมือต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมทั้งเสริมสร้างศักยภาพให้กับไทยในการบูรณาการโมเดลเศรษฐกิจ BCG สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและให้เข้ากับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศในอนาคต เพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนและช่วยให้ไทยเป็นผู้นำด้านการพัฒนาสีเขียวในระดับโลกค่ะ ส่วนตัวโครงการ Thailand Green Incubator ของเราเนี่ยก็จะมีวัตถุประสงค์ที่สอดคล้องกันกับ TA เมื่อสักครู่นี้นะคะ คือเน้นการพัฒนาโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และเสริมสร้างความสามารถในการรับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยมุ่งไปที่การอนุรักษ์ธรรมชาติ ความหลากหลายทางชีวภาพ และส่งเสริมอุตสาหกรรมที่ยั่งยืน นอกจากนี้โครงการ Thailand Green Incubator เนี่ยก็จะยังช่วยจัดหาเงินทุนสนับสนุนโครงการจากแหล่งต่างๆ นอกเหนือจากเงินทุนของรัฐบาลด้วยค่ะ
ก็ฟังดูจะเป็นโครงการที่เน้นไปให้ความสำคัญกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนาะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนเองนะคะที่ผ่านมาเราก็มีโครงการด้านสิ่งแวดล้อมเยอะแยะมากมายเลยเนาะแต่ว่าเชื่อว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยก็คือ Thailand Green Incubator เนี่ยน่าจะต้องมีความพิเศษหรือว่าแตกต่างจากโครงการสิ่งแวดล้อมอื่นๆแน่ๆเลยใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวจะให้จ๋าเนี่ยช่วยอธิบายให้ท่านผู้ชมผู้ฟังรับทราบหน่อยได้ไหมคะว่าโครงการนี้เขามีความสำคัญยังไงและแตกต่างจากโครงการสิ่งแวดล้อมอื่นๆอย่างไรแล้วประเทศไทยของเราจะได้อะไรจากการทำโครงการนี้คะ
ค่ะ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นหนึ่งในความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของโลกในปัจจุบันนะคะ และไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่เสี่ยงต่อผลกระทบมากเนื่องจากที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น สภาพอากาศที่รุนแรงขึ้น หรือการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพในปัจจุบันค่ะ โครงการ Thailand Green Incubator จึงเป็นก้าวสำคัญในการพยายามลดความเสี่ยงเหล่านี้ พร้อมทั้งยังสอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของสหประชาชาติ หรือว่า SDG ด้วยค่ะ เป้าหมายหลักของโครงการ Thailand Green Incubator นะคะ คือการสร้างกรอบแนวทางในการคัดเลือก และพัฒนาโครงการที่สอดคล้องกับนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของไทย ยุทธศาสตร์ชาติ และแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ซึ่งรวมถึงเป้าหมายของไทยในการบรรลุความเป็นกลางทางคาร์บอน และการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ค่ะ โดยโครงการ Green Incubator เนี่ยมุ่งเน้นพัฒนาโครงการนำร่องที่สามารถขยายผลได้จริง และส่งผลกระทบอย่างเป็นรูปธรรม รวมถึงการปรับปรุงนโยบายและกฎระเบียบ เพื่อสนับสนุนโครงการให้มีความยั่งยืน สามารถดึงดูดการลงทุนจากภาคเอกชนและแหล่งเงินทุนอื่น ๆ ได้ค่ะ อีกหนึ่งเป้าหมายสำคัญของโครงการนี้ คือการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ โดยนำแนวปฏิบัติที่ดีจากระดับภูมิภาคมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทย เพื่อพัฒนาแนวนโยบาย มาตรการ และกฎระเบียบ ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม สอดคล้องกับมาตรฐานระดับโลก และเพิ่มประสิทธิภาพของมาตรการด้านการพัฒนาที่ยั่งยืน นอกจากนี้นะคะ โครงการนี้เนี่ยยังให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างศักยภาพให้กับบุคลากร เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการพัฒนาโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและยั่งยืน ผ่านการแลกเปลี่ยนความรู้และการอบรมจากผู้เชี่ยวชาญของ ADB และหน่วยงานอื่นๆค่ะ
ก็คือเป็นโครงการที่ค่อนข้างจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายระดับโลกอย่าง SDG หรือว่าเป้าหมายภายในประเทศของไทยด้วยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชมตัวโครงการนี้นะเพราะว่าเขาอะไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่ของการสร้างกรอบแนวคิดหรือนโยบายเพียงอย่างเดียวนะคะแต่ว่าเขายังให้ความสำคัญกับการดำเนินการที่นำมาซึ่งผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมอีกด้วยนะคะ งั้นถามต่อว่าแล้วปัจจุบันเนี่ยโครงการเนี่ยเขาเริ่มดำเนินการไปบ้างแล้วหรือยังหรือว่าพอจะมีตัวอย่างที่เป็นการดำเนินการที่เห็นเป็นผลลัพธ์อย่างเป็นรูปธรรมบ้างแล้วหรือยังคะ
ค่ะก็ปัจจุบันนี้ก็ได้เริ่มดำเนินการแล้วนะคะ โดยหนึ่งในโครงการที่ทำแล้วเนี่ยก็คือโครงการการออกแบบเมืองฟองน้ำต้นแบบสำหรับประเทศไทยเพื่อความยืดหยุ่นของเมือง หรือเราเรียกกันสั้นๆว่าโครงการ Sponge City ค่ะ โครงการนี้เนี่ยมีจุดเริ่มต้นมาจากการที่ปัจจุบันเมืองต่างๆกำลังเผชิญกับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยเฉพาะปัญหาอุทกภัย แนวคิดเมืองฟองน้ำเนี่ยจึงถูกนำมาใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาเมือง ให้สามารถปรับตัวและรับมือกับปัญหาเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการใช้แนวทางธรรมชาติ การบูรณาการโครงสร้างพื้นฐานสีเขียวและสีน้ำเงิน เข้ากับโครงสร้างพื้นฐานสีเทา เพื่อเพิ่มความสามารถในการดูดซับ กักเก็บ และนำน้ำฝนกลับมาใช้ ช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วม ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน และเพิ่มความน่าอยู่ของเมือง พร้อมเสริมสร้างความสามารถในการรับมือกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะยาวได้ค่ะ โดยโครงการนี้ได้เริ่มดำเนินการแล้วในพื้นที่นำร่องในเขตเทศบาลนครของ 5 จังหวัด ได้แก่ พระนครศรีอยุธยา พิษณุโลก สุราษฎร์ธานี ขอนแก่น และกรุงเทพมหานครค่ะ ส่วนผลลัพธ์ของโครงการนี้ที่สภาพัฒน์มุ่งหวังไว้นะคะ ก็มี 4 ส่วนด้วยกันค่ะ ได้แก่ คู่มือและแนวทางในการออกแบบเมืองฟองน้ำสำหรับประเทศไทย และข้อเสนอแนะเชิงนโยบายสำหรับการขยายผลการดำเนินงานเมืองฟองน้ำทั่วประเทศ แผนการพัฒนาเมืองฟองน้ำและยุทธศาสตร์การลงทุนของเมืองที่เข้าร่วมโครงการ ข้อเสนอทางเลือกด้านการเงินระดับประเทศ เพื่อขับเคลื่อนและขยายผลการพัฒนาเมืองฟองน้ำ และสุดท้ายนะคะก็คือการอบรมและเสริมสร้างสมรรถนะของบุคลากรของสภาพัฒน์และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ในการพัฒนาเมืองฟองน้ำในระยะต่อไปค่ะ
สุดยอดมากเลยนะคะกับโครงการ Thailand Green Incubator นะคะซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง ADB กับสภาพัฒน์นะคะนอกจากจะเป็นโครงการที่จะช่วยสนับสนุนให้ประเทศไทยเนี่ยบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วนะในระหว่างทางเองเนี่ยเขาก็ช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยไปด้วยกันนะคะแล้วก็ยังเน้นให้ความสำคัญทั้งเรื่องของวิชาการมีการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้อย่างที่จ๋าบอกเนาะแล้วก็เอานโยบายเนี่ยไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่นำร่องเพราะว่าเขามี พื้นที่นำร่องอย่าง Sponge City เราด้วยนะคะเพราะแล้วก็มีการคำนึงถึงบริบทในพื้นที่ที่ต่างกันนะคะแล้วเชื่อได้ว่าเขาจะต้องมีความพิถีพิถันในการออกแบบแล้วก็เลือกใช้เครื่องมือในการแก้ไขปัญหาให้เหมาะสมกับแต่ละพื้นที่ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าในอนาคตดีกว่าค่ะจ๊ะจ๋าเราพูดถึงการดำเนินการในปัจจุบันแล้วเนาะอนาคตเนี่ยจ๊ะจ๋าอยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมผู้ฟังบ้างคะในฐานะที่เราเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบโครงการ Thailand Green Incubator ค่ะ
ค่ะในอนาคตนะคะสภาพัฒน์ก็หวังว่าโครงการ Thailand Green Incubator เนี่ยจะสามารถสร้างความตระหนักรู้และมีส่วนร่วมในการเป็นต้นแบบของโครงการที่ส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ไม่เพียงแต่จะตอบสนองความท้าทายในประเทศนะคะแต่ยังสามารถต่อยอดไปยังระดับภูมิภาคแล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติได้ค่ะเพื่อที่จะช่วยส่งเสริมให้ไทยเนี่ยเป็นผู้นำด้านความยั่งยืนและนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมในอนาคตค่ะ
โอเค เป๊ะปังประทับใจมากนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณจ๊ะจ๋านะคะ ที่มาเล่าเรื่องราวให้ทุกคนนะคะ ได้รับรู้ได้เข้าใจนะคะว่าเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องของเพียงภาครัฐหน่วยงานเดียวนะคะ ที่จะขับเคลื่อนประเทศได้ แต่ว่าเราต้องอาศัยความร่วมมือจากภาคส่วนอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ซึ่งโครงการ Thailand Green Incubator นะคะ ก็ถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างดีๆ ที่สถาบันการเงินระหว่างประเทศเนี่ยสนใจจะทำความร่วมมือกับภาครัฐนะคะ เพื่อสนับสนุนให้ภาครัฐประเทศไทยเราเนี่ยบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนั่นเองนะคะ และแน่นอนว่าโครงการนี้ยังไม่สิ้นสุดนะคะ เรากำลังอยู่ระหว่างทางการดำเนินโครงการ ถ้าท่านผู้ชมผู้ฟังคนไหนนะคะ ได้รับรู้ว่าในพื้นที่ของท่านเนี่ยมีการทำโครงการนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแชร์ข้อมูลนะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หากเรามีเรื่องราวอัปเดตอะไรเกี่ยวกับโครงการนี้นะคะ เราจะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังอีกครั้งอย่างแน่นอนนะคะ และในระหว่างนี้ค่ะสามารถติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานด้านต่างประเทศของสภาพัฒน์นะคะ ได้เว็บไซต์ที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วสำหรับ EP ถัดไปค่ะ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นนะคะ ห้ามพลาดค่ะ และคุณจะไม่พลาดถ้ากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Let's Get Global เรื่องเล่าข่าวความรู้ของพวกเราด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันและน้องจ๊ะจ๋านะคะ ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ